จบคอร์ส คือเท่าไหร่ รับประกันคุณได้ใบขับขี่กลับบ้านเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่นี่นักแต่ที่ต่างประเทศที่ยุโรปก็น่าจะมีแต่มันคงจะแพงมากๆนะ ส่วนมากจะไม่มีใครเอาเป็นคอร์สแบบนั้นนะก็คงจะเรียนเป็นชั่วโมงนะส่วนมากจะเรียนเป็นชั่วโมงนะบางคนที่ แบบชอบทางเครื่องจักรเครื่องยนต์น่ะจะเรียนไวนะก็ไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถไปสอบใบขับขี่ได้แล้วนะสอบใบขับขี่ครั้งหนึ่งก็ต้องไปออกเสียค่าสอบเองนะคะแล้วก็มีสอบปากกาเขาเรียกสอบปากกาไหมทุกคนแซนไม่รู้เรียกอะไรนะคือใครถ้าไปสอบเป็นวัยรุ่นเนี่ยคือครั้งเดียวหมดเลยนะลูกหลานของ อดีตสามีเนี่ยคือเขาสอบกันครั้งเดียวหมดเลยเขาเก่งกันนะสาวเนี่ยทั้งที่กลัวน่าจะหลายครั้งนะเพราะความกลัวความเกรงอะนะเวลาไปสอบนะแต่ก็ผ่านนะครั้งเดียวเองนะอันนี้เราพูดถึงที่นี่นะที่นี่นะคือ อีกอย่างหนึ่งนะ เขาไม่จำเป็นที่รออายุ18ถึงจะไปสอบทันทีนะนอกจากคนที่ชอบขับรถจริงๆเด็กที่เมืองนอกเนี่ยถ้าชอบขับรถจริงๆถึงจะรีบไป เรียนเลยสอบเลยอย่างเงี้ยนะ แต่ส่วนมากจะเลยเวลาเลยอายุของตัวเองไปหลายปีดีดักแหละถึงจะกลับมาเรียนแบบเป็นล่ำเป็นสันนะแต่บางคนอ่ะ <laughs> ลูกของ น้องพ่อสามีอ่ะ ลูกไม่ใช่ลูกของอา น้องสาวของพ่อปูอ่ะคือน้องสาวของพ่อปูนะน้องสาวของพ่อปูก็คือผู้ใดล่ะโอ้ยค่อยก็งงเด้อ ก็คืออานั่นแหละอาของอดีตสามีนะลูกเขาอ่ะ เหมือนกันเลยคนสุดท้องก็เหมือนอย่างลูกสาวแซนนั่นแหละ คือกลัวกลัวกล้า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 กลัวกลัวไม่มีความกล้ากลัวนั่นแหละนะแต่ก็ต้องไปเรียนเพราะว่าเวลาเอาใบคือเวลาสมัครงานอ่ะเขาจะถามคุณด้วยว่าคุณมีใบขับขี่ไหม บางคนเนี่ยสำคัญมากเลยนะถ้าคุณมี clean นะlicense clean license UK นะ ก็คือ clean ก็คือสะอาด ไม่มีประวัติการขับขี่ที่ผิดกฎหมายหรืออะไรก็คือ clean นะ UK license ก็คือที่อังกฤษ ใบขับขี่เนี่ยนะคุณใส่เข้าไปในใบสมัครมันอาจจะมีโอกาสได้แบบ คุณมีคุณสมบัติเยอะนะนั่นแหละนะเขาถึงไปสอบลูกชายของอาก็ไปสอบแบบ ลูกสาวนั่นแหละนะสอบไว้จน โอ้โหสอบไว้ตั้งแต่อายุ เริ่มได้ เริ่มก็เลย18ไปแล้วแหละนะก็18เหมือนกันที่หัดใบขับขี่นะ แต่ก็สอบไว้แค่เอาใบขับขี่มาเป็นเหมือน ใบเกรดของการเรียนแหละนะแต่พอ ทิ้งไว้ไม่ได้ขับหรอก จนไปสมัครงาน นะ แล้วต้องใช้รถอะ ลงบริษัทเขามีรถให้อ่ะ แล้วตัวเองอ่ะ ไม่ได้ขับเลยตั้งแต่ได้ใบขับขี่มา ต้องไปเรียนใหม่อ่ะทุกคนมีใบขับขี่แล้วนะ แต่ต้องไปเรียน2-3 ชั่วโมง เพื่อให้เคยชินเพื่อต้องขับมากลับมาใช้รถอ่ะ นี่ก็คือเล่าของตัวเองก็8 นาทีไปละนะ จริงๆแล้ว กลัวทุกคนจะเบื่อเนาะถ้าเอาเรื่องตัวของตัวเองมาเล่าเนี่ย ไม่รู้เป็นไงไม่อยากเล่าเรื่องของตัวเอง เดี๋ยวจะหาว่านั่นนี่เนาะก็นั่นแหละก็คือที่เอามาเล่าก็คือ เด็กที่นี่นะพออายุครบ 18 ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรีบไปเรียนขับใบขับขี่ทันทีนะคะ ที่แซนเห็นมาลูกหลานทางฝั่งสามีหรือแม้ลูกของตัวเองก็เลยอายุมามากเลยทีเดียวที่เรียนไปเรียนขับรถนะคะและวัยรุ่นที่เขาไม่ใช่วัยรุ่นสิ รุ่นหลังที่เขาเรียนขับรถน่ะเขาไม่ได้เรียน auto นะทุกคน นะ automatic เนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่อายุเยอะ คนที่รีบ เร่งที่ต้องใช้รถ เพราะ automatic เนี่ยมันเรียนง่ายกว่า แล้วก็ แต่ถ้าซื้อรถรถจะแพงกว่า เกียร์ กระปุกหรือเกียร์ใช่ไหมเขาเกียร์กระปุกเนาะก็คือเกียร์ manual นี่แหละเกียร์ manual ก็คือเกียร์กระปุกนะคะก็มันจะเรียนยาก มันจะเรียนยากกว่านะมันจะเรียนยากกว่า แต่ รถ ราคาจะถูกกว่า แล้วการเรียนการสอบชั่วโมงเรียนชั่วโมงสอบ หรือค่าใส่ของนางหวายอะนะนางเป็นคนที่เตรียมการ นางเป็นคนมีแผนการ นางเป็นคนคิดไว้ล่วงหน้านะ แต่นางจะใช้คำว่าตั้งสติ ทุกอย่างต้องตั้งสติและมีสติ นางจะพูดแต่คำนี้แซนเชื่อว่าตอนนี้นางก็ตั้งสติและใช้สติอยู่ว่า วันพรุ่งนี้จนถึงวันข้างหน้าวันไหนไม่รู้แหละ นางจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเลยทำให้แซนนึกไปถึงคดีใหญ่นะ ทุกอย่างมันมีการคิดล่วงหน้า ว่าจะคือมันคิดล่วงหน้า ทุกคนเข้าใจไหม มันไม่ใช่ว่า พอทำอะไรผิดมาเฮ้ยกูจะทำยังไงดีวะเออเดี๋ยวอันนั้นก็แล้วกันเดี๋ยวอันนี้ก็แล้วกัน อันนี้ก็คือไม่รู้ ขอให้ผ่านไปก่อน ใช่ไหม สมมุติว่าเราเอาเป็นว่าเคส น้องผลไม้เนี่ยเสียชีวิต นางรู้เห็นแต่นางจะทำยังไงดี นางตั้งสติ ใช่ไหม นางขึ้นภูเขาตอนกลางคืนใช่ไหมอะไรทำนองเนี้ยนางตั้งสติ แล้วนางก็คิดละ เราจะไม่ขึ้นเขา จะไม่ให้โมเดสขึ้นเขา จะไม่ให้ใครขึ้นเขา แล้วเราจะ ไปทำยังไงคือเป็นสเต็ปสเต็ปอ่ะ เออ นั่นแหละ ถ้าจะสังเกตเนี่ยนะ ช่วงประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหม ก่อนหน้านางจะฟาดงวงฟาดงาใช่ไหม ก่อนที่ศาลจะพิพากษาคดีหมิ่นประมาทของบักน้านะ และก่อนหน้าคดีของบักน้าก็เป็น 5 ไร่ใช่ไหม เริ่มมานะ อันนั้นก็ผ่านมาเท่าไหร่ละ 2-3 อาทิตย์แล้วมั้งนะ จากนั้นนางก็มาพูดถึง มาฟาดงวงฟาดงาตอนที่จะเอาสวนยางน้อยนะ แม้แต่ไอตัวหัวโล้นเองก็รับ เขาเรียกรับไม้ต่อ จริงๆ แล้วหัวโล้นดูแล้วรับไม้ต่อทั้งนางบานและรับไม้ต่อทั้งนางหวายนะ แต่นางหวายเนี่ยไม่พะเจิดพะเจ้อ เพราะอะไรแซนถึงบอกนางหวายก็รับไม้ต่อนางหวาย ถ้าคือไอ้ทนายหรือนางบานเนี่ย ถ้านางหวายไม่ยื่นไม้ให้เนี่ย คือพวกเขาไม่กล้าหรอก มันต้องมีความเกรงใจกันบ้าง ใช่ไหม ถึงนางบานจะเป็นคนอย่างนั้น แต่ยังไงมันก็ต้องมีการ เขาเรียกอะไร ให้สัก 1 เซนกับหน้านางหวายนิดนึง อย่างน้อยก็หากินกับเขา อย่างน้อยก็เป็นแม่นอกไส้เขา และยิ่งไอ้ทนายยิ่งเข้าไปใหญ่เลย คำก็สงสารผู้เขาเสียลูกโน่นนี่นั่น ถ้าคุณไม่ได้รับไม้ต่อ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้เรื่องสวนยางน้อย เพราะมันเดือดร้อน แต่มันเป็นจุดประสงค์คือไม้อันนั้นมาจากนางหวายที่ให้พวกเขารับทำต่อนั่นแหละนะ แม้แต่ชาวบ้านเองก็รู้ ชาวบ้านเองก็รู้ว่าความเดือดร้อน ไฟกำลังจะลุกจะลามเนี่ย มันมาจากไหน ชาวบ้านเองก็รู้นะ ตอนนี้ตัวนางเองก็รู้ตัวว่าชาวบ้านไม่ยินดียินบานนะ นางก็พร้อมที่จะย้ายนะ คือไม่ได้ย้ายไปเพราะโดนไล่ ไม่ได้ย้ายไปเพราะชาวบ้านไม่ชอบ เพราะมันเสีย มันอายนะ มันไม่เหลือหน้าอะไรให้แบบดูดีเลย ก็ต้องใช้คำว่า เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ เพราะว่าลูกต้องย้ายโรงเรียน อันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นทางออกของนาง ที่ดูแล้วเหมือนมีศักดิ์ศรีพอไม่เสียศักดิ์ศรีอ่ะทุกคน การที่นางออกมาฟาดงวงฟาดงาเรื่อง 2 วันก่อนติดกันนะ ทั้งที่เรื่องของสายน้ำเนี่ย นางไม่ค่อยพูดถึงไม่ค่อยแตะนะ มันจะมีน้อยมากที่นางจะไปพาดพิงถึงสายน้ำแล้วก็แขวะแล้วก็แซะแบบเล่นๆ เอาทีเล่นๆน่ะ มึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้เล่นๆ แล้วก็เหมือนว่าเอาชื่อลูกมาเป็นชื่อหมาเนี่ยนะ ก็แบบเป็นทำนองทีเล่นทีจริงอ่ะนะ ไม่เหมือนไม่โกรธ เหมือนไม่ได้อะไรอาฆาตอะไรอ่ะนะ แล้วก็ มันมีที่ว่า2-3 วันก่อนที่ว่ามาฟาดงวงฟาดมาก่อนที่จะเงียบไปอ่ะนะก็นั่นแหละ คือไม่ได้แบบล้อเล่นแล้วล่ะไม่ได้แบบ แขวะหรือแซะธรรมดาแล้วล่ะออกมาในมีอารมณ์โกรธนะก็คงจะโกรธสายน้ำที่ไม่ยอมหยุดที่จะไปต่อแปลงสองที่จะไปต่อปปงที่จะไปต่ออะไรอีกหลายอย่าง นี่ก็คือสาเหตุที่ออกมา แบบหน้าแบบเครียดอะเครียดด่าเครียดไม่ได้ด่าแบบ เหมือนคอนเทนต์แบบสร้างคอนเทนต์ยิ้มหัวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้ไม่มีนะคะอันนี้คือแบบระบบเครียดแล้วก็ออกมาเหมือนพูดเหมือนทำนองขู่หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ พาดพิงมันต้องมีแล้วล่ะ สองคนเนี่ยก็คือหนุ่มน้อยร้อยเอ็ดกับ สายน้ำใช่ไหมหนุ่มน้อยร้อยเอ็ดก็บังเอิญนะเขามาขายผ้าเขาอยากจะออกมาแฉว่าตกลงผ้าที่คุณขาย250นะมันคืออะไรนะก็โกรธเข้าไปใหญ่อีกก็คือสองคนละตรงนี้นะก็คือแล้วก็เริ่มหนักใจเพราะว่าอย่างน้อยนางมีความมั่นใจยังไงไม่ทราบว่าแปลงที่สอง นางจะไม่โดนนะ คือนางจะรู้อยู่แก่ใจว่าแปลงที่สองนางมีความผิดหรือไม่นะคือแปลงที่สองถ้ามันเหมือนว่า เราไม่เคยไปแตะเราไม่เคยไปขอซื้อเราไม่เคยไปอะไรตรงนั้นเลย แล้วสายน้ำไปฟ้องแปลงที่สองว่าเราไปซื้อไปขายเราก็จะออกมาพูดในทำนองอย่างที่นางพูดก่อนหน้าว่าแม่ไม่มีแม่ไม่มีแม่มีแปลงเดียว5นี่5ไร่นี่แหละนะ ไม่มีแปลงสองแปลงสามหรอกทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนี่ถ้าจะใช้คำนี้จริงๆจะต้องเป็นที่เราบริสุทธิ์จริงๆไม่เคยมีที่อื่นอีกเลยนอกจาก5ไร่นะแต่อันนี้นางรู้อยู่แก่ใจว่านางได้ทำผิดตรงนั้น มันมีอะไรมากกว่านั้นแต่ทำไมนางถึงมาพูดกับ FC ว่า แม่ไม่มีที่สองที่สาม
78% ของเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ถึงมาพูดกับ FC ว่า แม่ไม่มีที่สองที่สามนะ นั่นอาจจะมีหลายสาเหตุเช่น นางเข้านอกออกในใต้โต๊ะใต้เก้าอี้ใต้เตียงใต้อะไรแล้วหรือเปล่า ที่มีคนรับปาก ที่เขาสามารถรับปากได้นะเลยคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไอ้หัวล้นตอน5ไร่อะเทวดาโอ้อย่างนั้นอย่างนี้เทวดาฝันถึงเทวดาอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เสร็จแล้วผมจะไปกับนางหวายสภ.กกบาลไปแจ้งความคน ดูมันมีความมั่นใจขนาดนั้นเลยอะว่าคือ ไม่ผิดอะ เลยคิดพอจบจากเจ้าหน้าที่ไปแล้ว ไปแจ้งความสายน้ำเลย เออ แจ้งความกลับเลย คือแจ้งความเท็จ คือร้องเรียนเท็จ คือแบบรังแกคนอื่น เนี่ยเห็นไหม ขนาดนั้นเลยอ่ะ คือจะไปร้องเรียนเลยอ่ะ มันมีความมั่นใจไง ว่าผมฝันถึงเทวดา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร พอถึงเวลาเทวดาช่วยอะไรไม่ได้